เอ้ยตัวเองเราอยากไปเที่ยวเกาหลีมาก เราอยากไปเที่ยวเกาหลีจังเลยภาษาเกาหลีพูดยังไง แล้วครูก็จะสอนประโยคภาษาอังกฤษควบคู่ให้กับพวกเราไปด้วย เป็นเกาหลีอังกฤษควบ2ภาษาเนาะ ครูจะอ่านประโยคภาษาเกาหลีให้2รอบ แล้วก็อ่านประโยคภาษาอังกฤษให้2รอบ เราได้ยินยังไงก็ออกเสียงตามให้เหมือน แล้วครูก็จะอธิบายคำศัพท์แต่ละคำเรียงๆไปให้ทุกคำเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาภาษาเกาหลีก่อน 1 2 3 나는 한국에 여행 가고 싶다. 나는 한국에 여행 가고 싶다. อ่ะเรามาดูภาษาอังกฤษทีนี้ I want to travel to South Korea. I want to travel to South Korea. อ่ะมาดูทีละคำทีนี้ 나ก็คือ I แปลว่าฉัน 는ในที่นี้ไม่มีความหมายทำหน้าที่เป็นตัวชี้เน้นประธาน ตัวชี้เน้นหัวข้อเนาะก็เป็นตัวชี้เน้นว่า 나เนี่ยเป็นประธานของประโยคนะ อะไรประมาณนี้ ต่อมาฮันกุกฮันกุกก็คือ South Korea South Korea แปลว่าประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง ต่อมาคำว่า 에 에 แปลว่าที่ ประมาณนี้เป็นตัวชี้เน้นสถานที่ หรือชี้เน้นช่วงเวลาก็ได้ รวมทั้งหมดมันอ่านรวมออกเสียงด้วยกันว่าฮันกุเกฮันกุเกครูเคยสอนไปในคลิปก่อนๆแล้วว่า ถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกดเราจะอ่านควบเสียงกัน ตรงนี้อีกตัวกลมๆเนี่ยคือตัวอีอึงคำข้างหน้ามันก็คือคำว่ากุ๊กกุ๊กเนี่ยมันมีกอไก่เป็นตัวสะกดดังนั้น เราจะไม่อ่านว่าฮันกุกเอแต่เราจะอ่านควบเสียงกันว่าฮันกุเกอ่านแบบนี้여행คำเดียวแปลว่า การท่องเที่ยวเป็นคำนามก็คือ traveling นั่นเองคำว่าคาคำนี้มาจากคำว่าคาดาที่แปลว่าไปที่แปลว่า go รวมทั้งหมด여행 가다ก็คือ travel to ไปเที่ยวนั่นเอง ต่อมา go 싶다 go 싶다ก็คือ want แปลว่าอยาก แปลว่าต้องการ รวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในกลุ่มก้อนตรงเนี้ย여행 가고 싶다ก็คืออยากไปเที่ยว ต้องการไปเที่ยวนั่นเอง ส่วนสถานที่เราเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ประธานอยู่อย่างนี้ มันจะเรียงสลับกัน เกาหลีจะเรียงเป็นประธาน สถานที่ แล้วก็คำกริยา คำกริยาจะเอาไว้ท้ายสุดของประโยค อ่ะ อ่านออกเสียงให้ฟังใหม่ทั้งหมดเอาภาษาเกาหลีก่อน 나는 한국에 여행 가고 싶다. 나는 한국에 여행 가고 싶다. I want to travel to South Korea. I want to travel to South Korea นั่นเอง อยากไปเที่ยวเกาหลีจังเลย อะไรประมาณนี้ เนาะ โอเค ถ้าอยากรู้ประโยคอื่นเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาบอกครูเท่ เดี๋ยวครูเท่สอนเกาหลีอังกฤษควบ2ภาษาแบบนี้ให้กับพวกเราฟรีๆอีก ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตาม กดรับการแจ้งเตือน กดเห็นโพสต์ก่อนไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook ด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ